เรื่องราวต่อไปนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่จังหวัดพิษณุโลกมีข่าวข่าวหนึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
อืม
มีน้องคนนึงน้องประถมนะ พักกลางวันเนี่ยเพื่อนๆเขากินข้าวกัน น้องคนนี้วิ่งกลับบ้านเลย ระยะทาง ห้าร้อย เมตร กลับบ้านไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะป้อนยาคุณตา ซึ่งคุณตาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ล่าสุดค่ะ หน่วยงานทุกหน่วยงานลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องคนนี้แล้วนะคะ น้องว่าค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานกองพลพัฒนาที่สาม พร้อมบริษัทเอกชนนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องนำข้าวของไปมอบให้กับน้องนะคะ น้องเนี่ยอยู่ชั้นป สี่ คุณผู้ชม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ตำบลบ่อภาคอำเภอชาติการ
อืม
น้องเนี่ยอาศัยอยู่กับปู่กับย่า บ้านเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น มันก็ไม่แข็งแรงนะ
ค่ะ
ชำรุดทรุดโทรมไม่มีความปลอดภัยสำหรับผู้ที่พักอาศัยเลย น้องว่าเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่กับคุณพ่อได้ เพราะว่าพ่อเนี่ยมีอาการป่วย เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยติดสุราหนักมาก
ค่ะ
บ้านหลังนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ เป็นบ้านพักเนี่ยที่ทางด้านของกาชาดจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับอำเภอชาติการ และองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อภาคจัดขึ้นตามโครงการบ้านรัฐร่วมราชกาชาดร่วมใจนะคะ
ค่ะ
ก็จัดซ่อมมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา หลังจากทราบข่าวนะคะ จากสื่อหลายแขนงเลยว่าน้องว่านะคะ เด็กหญิงยอดกตัญญูที่ช่วงพักกลางวันนะคะ จะเดินกลับบ้าน บ้านกับโรงเรียนนะอยู่ห่างกัน ห้าร้อย เมตรนะกลับไปเพื่อที่จะป้อนอาหารเหลวนะคะ
ค่ะ
ให้กับคุณปู่ที่ป่วยติดเตียง เนื่องจากเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย และคุณย่าของน้องก็ชราและมีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของหน่วยงานก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
อืม
ก็พาครูประจำชั้นของน้องไปด้วยนะคะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่แหละค่ะ
ค่ะ ทางด้านของอย่างที่บอกนะคะท่านพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์นะคะผู้บัญชาการพลพัฒนาที่สามท่านได้เดินทางไปถึงเนี่ยนะท่านก็พากันไปเลยไปแล้วก็ไปดูบ้านเลยว่าบ้านน้องเนี่ยนะมีความเป็นอยู่ยังไงนะคะแล้วพอไปถึงแล้วเนี่ยก็มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทันทีเลยค่ะท่ามกลางความดีใจของน้องว่านะจากนั้นคณะแพทย์โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ตรวจอาการของย่าและก็ปู่ของน้องว่าในทันทีแล้วก็ให้คำแนะนำในการดูแลปู่กับน้องว่าด้วยนะคะมีการจัดยารักษาโรคไว้ให้จำนวนหนึ่งก่อนที่จะประสานกับโรงพยาบาลเนินมะปรางเพื่อให้ทำการรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะส่วนเรื่องของการปรับปรุงบ้านพักทั้งทางด้านของอำเภอชาติการเองแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อภาคนะคะรวมทั้งภาคเอกชนจะร่วมกันกับทหารนี่ทหารเป็นกำลังให้เลยนะทำการปรับปรุงให้มีสภาพที่มั่นคงแข็งแรงกว่านี้ให้ผู้พักอาศัยนั้นมีความปลอดภัยกันต่อไปค่ะ
ค่ะ